มา G-Man Apocalypse มันจะยากสักแค่ไหนสักเชียววะ แล้วรอโหลดนานโคตร แปลว่าดุดันแน่นอน เพื่อนมึงมากับกูใช่ไหมเลยกันเดี๋ยว แปลว่าโอลีเชตเลือดกี่พันล้านวะ เฮียเลือดกี่พันวะ สัตว์เลือดกี่พันวะเฮีย โอเคกูหลบก่อน เทียบไม่โดน damage จังหวะนี้ มาลุย gaming โอ้โหเฮียตัวใหญ่เกิน หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล นะ ถ่ายไปปกคลิปก่อน พี่อย่าทำลายผมนะ ไป นะ ไป โอ้โห โอ้โห โอ้โหแหลกโคตร ไปเดี๋ยวก็แคป ทีนี้ก็ โล กราฟิกด่วน อันนี้เครื่องกูน่าจะระเบิดจะเป็นคลี่ แค่ที่ฉายา G-Man Apocalypse ว่าจะยากสักเพียงใดวะ คุยทอง คุยทองรัวๆ เออโซน่าสู้ๆเองก็ตัวละลาย HP นี่หว่า ไป ถ้าได้แบบฟรากเมนต์มาดูจากสภาพนะ นะ จะรู้อะไรอย่างหนึ่ง ขอหน่อยดิ ขอหน่อยโอ้โหยังบินไม่ถึงเลยเยี่ยพี่แกสูงเกิน ไอ้สแลงโคตร คือปืนแทบไม่มีค่า ไปยิงใส่หน้ากากดู ไป ไป ไปคุยทองคุยทอง ไอ้เหี้ยเวลาทำอีเวนต์นี้กี่ชาติวะ เห็นเลขมันเรียงกันมาเป็นพาโค้ดขนาดนั้นนะ แต่เลือดก็ลดไวอยู่นะเลือดก็ไม่ลดช้า ลองทักทายลุงจีด้วย ไฟเตอร์แล้วก็ ไป ลองทักทายนิดๆหน่อยๆถือว่า จะเป็นอะไรที่ยากของจริง Holy shit ยาเคไฟนอล ติดว่า โมเดลใหญ่เกิน เอ้ยติด อ่ะ หน้านี้เอาไอ้ตัวนี้สไลด์ออกมาก่อน สไลด์ออกก่อน ที่ทางไหนออกได้บ้างวะ พี่ไงพี่ก็มาดิ โอ้โห ตัวกู ฮันแน่ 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 ฮันแน่กูหลบได้ กันโอ้โหกันไม่ทัน บ้าจริงกันทันกันทันอยู่กันทันอยู่ กันทัน
ว่าจัดเน็ตกันหรอ
อะไรนะ
ว่าจัดเน็ต บลูทูธกันหรอ
ได้
อย่าพึ่งมาตายกันตอนนี้
ผมจะได้ยินไหมนี่
ได้
อย่าพึ่งมาตายกัน
ผมมึงนอนนะอีตัวดำ
อย่าพึ่งมาตายกันต่อ
เพราะมันตอนนี้มันนอนตรงนี้
อย่าพึ่งมาตายกันตอนนี้ ทีมกำลังไปได้ดีเลยนะ มันเสกกีกี้มาด้วย What the
เราจะเอาโปรล็อกมาจะ เนี่ย
อะไร
เราจะเอาโปรล็อกมาจะตัดหญ้ามึงดัดตัวเดี๋ยวก่อนขอก่อนตะก้มนะ
ได้ Holy shit Oh my god
โอ้แม่ว่ามาแล้ว
เพียวเว้ย Holy shit ตีแรงโคตร นี่ขนาดเลเวล500กว่ายังตีตายยากเลย ไม่อยากเสือแบบนึกสภาพพวกที่เราบ้องโซโล่จริงๆ ไป เนี่ยโดน damage เต็มๆเลย ต้องทักทายพี่เกดโดนนุกบ่อยๆว่ะ นี่ขนาดเคาน์เตอร์เตรียมตัวสาย HP ที่ดีที่สุดในเกมยัง แทบเละอะ Holy shit damage อย่างแรง หาหมดแล้วมุม What the อุ้ยก็โดด What the และนี่ซินิสเตอร์ของไททันล่างไหนของโลก ไม่ซินิสเตอร์ เฮเลน ไป กูต้องเอาไอดีลองมาช่วยนี่ โอ้โหแล้วแต่ตัวที่มาช่วยกินกองกันทั้งนั้น นะ แล้วตัวที่ดีที่สุดในจังหวะนี้คือตัวอะไรสปีกเกอร์แมนช่วยกูด้วย เหลือเท่าไหร่วะ โอเคลบ ฝึกการเป็นมาริโอ การยิงเข้าไป ต้องเอาปืนมาช่วยวะ ถอดตัวคนเพียวๆมาว่าไม่น่ารอด อะไร อู้หู อะไร ลบ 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 แต่เช็ด ช่วยเหลือด้วย อ่ะ จูว่า ทำอย่างนั้นมี damage คูณ2แล้วอะไรที่ดีมาก โอ้โหปาดแป๊ดทีเดียว แต่เล่นไม่เยอะนะสับจีแม่คูคาลิป โอเค อะไรวะ อ๋อโอเคมันจัดกระสุนพระราชทานให้กิน ไป ใจมันโอโคคาลิป เออ อะ ตาย เย่ ว้าว G-Man Chris โอ้ my god นี่นะเล่นดอกมันเยอะ โอ้โห ได้เท่าไหร่นี่ได้สอง ต้องฟาร์มอยู่ ในการเหนื่อยกินไหมพี่โซน่า แค่นี้พอแล้วมั้งเหนื่อยจะตาย แค่นี้ก็พอแล้วมั้งเหนื่อยแล้ว ถ้าขอปิดคลิปเพียงแค่นี้